สตรอเบอรี่เต็มตะกร้าเลยอะพี่ก็มาเก็บสตรอเบอรี่เหมือนกันเหรอคะ ว่าแต่พี่เป็นใครเหรอคะ หนูยังไม่เคยเห็นพี่มาก่อนเลย
อ้อ เค้าแมวนะ
ขอวางก่อน คือว่า หนูจะถามพี่ว่า พี่เป็นใครคะ
เค้าแมวจ้า เค้าแมว
พี่จะเป็นแมวได้ไง ในเมื่อแมวตัวจริงยืนอยู่นี่อัมเปล่า
เค้าแมว
จะมาเข้ามงเข้าแมวอะไรกันอีกล่ะ
เค้าแมวจ้า
หนูเนี่ยแมว ส่วนพี่น่ะไม่ใช่
เค้าแมว เค้าแมว เค้าแมวจ้า
แง่ยังจะมาเข้าแมวเข้าแมวอะไรอีกแง่ พี่ไม่ใช่แมว
SEXY เกิดอะไรขึ้น ทั้งสวนนี้ได้ยินแต่เสียงเธอนะรู้ไหม
ก็พี่คนนี้เขาบอกว่าตัวเองเป็นแมว ถ้าพี่เป็นแมวแล้วหนูเป็นอะไร
โอ้ย SEXY เธอนี่อย่างรั่ว